ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยน หงษ์ภักดี
พบกันใน อี พี ที่ สิบสี่ นะครับ วันนี้ครับผมมีโอกาสได้รับเชิญไปบรรยายให้กับคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญหรือ เอ แบค นะครับ ในหัวข้อวิชานะครับที่ชื่อว่า Entrepreneurial Inspiration นะครับ แปลเป็นภาษาไทยก็คงแปลได้ว่าแรงบันดาลใจของผู้ประกอบการนะครับ ซึ่งผมได้ยินชื่อวิชานี้ครั้งแรกเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห มันช่างเป็นวิชาที่ถ้าผมเป็น นักเรียนนะฮะผมคงอยากเรียนวิชานี้มากๆเลยนะครับ ผมอยากฟังเหมือนกันว่าการจะเป็น entrepreneur หรือเป็นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ มันต้องมีแรงบันดาลใจอะไรนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับ ที่ได้รับเชิญไปบรรยายในวิชานี้ แล้วก็รู้สึกอิจฉาน้องๆคนรุ่นใหม่นิดนึงนะฮะกายาก็ค้อนนิดๆนะฮะว่าแหม สมัยนี้มีวิชาแบบนี้ด้วยในขณะที่สมัยผมเรียนเนี่ยมันไม่มีวิชาอะไรแบบนี้นะ ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเชิงแบบเชิงการบริหารจัดการจ๋าๆไปเลยนะฮะจะไม่มีเชิงแบบ ในเชิงการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้นะครับ แต่ก็น้อยมากๆที่จะแบบเออไปเอาเอ่อคนที่เขาทำธุรกิจแล้วก็มาบรรยายให้ฟังน้อยมากๆเลยจริงๆนะครับ วันนี้ก็เลยพอได้รับเชิญครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าตั้งใจมากๆเลยนะครับ แล้วก็การบรรยายพอดีก็ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะเป็นลักษณะว่ามีอาจารย์มา เอ่อผมผมก็ไม่อยากจะพูดคนเดียวนะครับ ก็เลยบอกว่าให้อาจารย์ถามดีกว่า แล้วผมก็จะตอบให้ เพราะว่าก็ไม่แน่ใจว่า กลัวจะบรรยายผิดนะครับ ก็เลยให้อาจารย์ถามเนี่ยอย่างน้อยเวลาตอบเนี่ยมั่นใจได้ว่าตรงประเด็นถูกแน่นอนนะครับ ทีนี้การบรรยายมันก็มีหลาย topic นะครับ มีหลายๆเรื่องนะครับ แต่ว่าอาจจะมีสัก สองสาม เรื่องนะครับ ที่ผมอยากจะหยิบยกมาพูดในพอดแคสต์ อี พี ที่ สิบสี่ นี้นะครับ เรื่องที่หนึ่งเนี่ยนะครับก็คือมีคำถามจากนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ ที่ถามขึ้นมาว่า ตอนที่เริ่มธุรกิจเนี่ยมันมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจนะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าคำถามนี้ผมเจอบ่อยๆนะครับอยู่แล้วนะไม่ว่าจะไปพูดในเวทีไหนก็มักจะเจอคำถามนี้เป็นคำถามแรกๆนะครับแต่พอมันเป็นคำถามที่มาจากนักศึกษาที่ยังเรียนไม่จบเนี่ยนะครับ ผมเองก็รู้สึกว่าเออผมต้องมีความรับผิดชอบพอสมควรนะฮะในการที่จะไปบอกเขาว่าแรงบันดาลใจเนี่ย ของการจะเป็นผู้ประกอบการจริงๆมันคืออะไรนะครับแล้วก็ถ้าเวลาผมได้ไปฟัง ผู้ก่อตั้งธุรกิจนะฮะ ที่โอ้โหค่อนข้างจะยิ่งใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่าเขามีฝันมากๆเลยนะครับแล้วก็ แรงผลักดันของเขาในการที่มาเริ่มธุรกิจเนี่ยมันเป็นการสร้างความฝันที่ยิ่งใหญ่จริงๆนะครับแต่ผมเองก็ ไม่ได้มีอะไรแบบนั้นนะฮะ ตอนที่ผมเริ่มทำธุรกิจเนี่ยนะครับผมเริ่มก็เพราะว่าตอนที่ผมเรียนจบมาเนี่ยผมก็ไม่ได้เกรดดีนักนะครับเพราะว่าตอนที่ เรียนเนี่ยก็เป็นคนชอบทำกิจกรรมนักศึกษามากกว่านะครับก็เลยจะทำกิจกรรมนักศึกษามาตั้งแต่แบบอยู่ปีสองปีสามก็เริ่มก็ไปช่วยทำกิจกรรมนักศึกษาแล้วพอปีสี่ก็เป็น First Vice President นะฮะก็คือเป็นรองประธานคนที่หนึ่งก็คือมีประธานนักศึกษานะครับแล้วก็มีรองประธานนักศึกษาคนที่หนึ่งก็คือผมเลยก็คือแทบจะปฏิบัติงานควบคู่ไปกับประธานนักศึกษาเลยนะครับแล้วก็ควบกับตำแหน่ง Vice President for Faculty ด้วยก็คือดูแลคณะอีกสิบคณะที่อยู่ในมหาวิทยาลัยที่ผมเรียนซึ่งก็คือ เอ แบค เนี่ยแหละนะครับ ก็ ใช้เวลากับการทำกิจกรรมเยอะมากนะฮะกินนอนอยู่ที่สโมสรนักศึกษาเลยแล้วก็ไปกับทุกๆคณะนะครับ อย่างหนึ่งก็คือทำให้ผมได้เรียนรู้นะครับว่าแต่ละคณะเนี่ยมันมี diversity นะครับแต่ละคณะเนี่ยมีบุคลิกลักษณะของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ก็ด้วยการที่เอาเวลาไปทำ กิจกรรมในรั้วมหาลัยเยอะเนี่ยนะครับซึ่งเดี๋ยวผมอาจจะขอเอามาเล่าใน อี พี ต่อไปเนี่ยนะครับอันนี้จะขอตอบคำถามของนักศึกษาที่ถามขึ้นมาก่อนนะครับว่าแรงบันดาลใจในการเริ่มธุรกิจคืออะไรนะครับพอเรียนจบมาปั๊บเนี่ยนะครับด้วยความที่เกรดไม่ดีแล้วเมื่อก่อนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็มักจะดูกันที่เกรดนะครับดูที่มหาวิทยาลัยที่จบดูที่เกรดอะไรทำนองนี้นะครับพอไปหางานมันก็เลยได้งานที่เงินเดือนไม่สูงมากนักนะครับ ได้งานที่เงินเดือนไม่สูงมากนักเนี่ยก็ เรียกว่าอะไรที่เราอยากได้มันก็ไม่ได้นะครับ มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากได้มากๆเลยนะครับในตอนที่ผมเรียนจบมาใหม่ๆก็คือชอบกิน เอ็ม เค นะครับสุกี้ เอ็ม เค เนี่ยแหละครับ แต่ว่าพอเรียนจบมาเนี่ยคำนวณเงินเดือนแล้วเนี่ยครับสามารถที่จะกิน เอ็ม เค ได้แค่เดือนละหนึ่งมื้อ นะครับตอนนั้นมีแฟนด้วยก็ ต้องเอาเงินเดือนตัวเองกับเงินเดือนแฟนมารวมกันนะครับรวมแล้วเนี่ยสามารถที่จะเหลือเงินกินได้แค่เดือนละหนึ่งมื้อสำหรับ เอ็ม เค แล้วเวลากินนี่ไม่ใช่ว่าสั่งได้ทุกอย่างนะฮะต้องนับถาดด้วย มื้อนึงเนี่ยต้องไม่เกินประมาณสักสามร้อยห้าสิบบาททะลุไปเกือบสี่ร้อยนี่จะ น่าจะน่าซิดแล้วนะครับเพราะว่ามันเดี๋ยวแปลว่าเราจะต้องไปอดอย่างอื่นมานะครับก็ต้องนับถาดนะสั่งหมูนุ่มได้หนึ่งถาดกุ้งหนึ่งถาดไหมถ้าอันนี้กินเป็ดแล้วก็ห้ามกินซาลาเปานะอะไรทำนองอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำยังไงดีที่อยากจะกิน เอ็ม เค ได้มากกว่าหนึ่งมื้อนะฮะก็เลยพยายามได้หาโอกาสนะครับจนวันหนึ่งก็ได้พบกับเพื่อนที่มาจากฝรั่งเศสนะครับจริงๆก็คือคุณแม่แนะนำมาแต่ว่าอายุเขาไล่เลี่ยกับผมนะคุณแม่ก็เลยฝากให้ดูแลหน่อยนะครับผมก็เลยโอเคพาเขาไปเที่ยวพาเขาไปดูนะครับ สีสันของกรุงเทพของประเทศไทยเราเนี่ยนะแต่ระหว่างที่มันพาเขาไปเดินดูไปเที่ยวไปอะไรเนี่ยก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันนะครับ ก็เลยเขาก็เลยชักชวนผมเนี่ยไปไปทำสตาร์ทอัพที่ปารีสที่ฝรั่งเศสก็เลยเป็นที่มาของการได้เริ่มต้นธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตอบคำถามของนักศึกษาที่ถามขึ้นมาเนี่ยซึ่งผมก็ตอบไปแบบนี้จริงๆก็คือแรงบันดาลใจของผมมันไม่ได้มีอะไรยิ่งใหญ่มันเป็นเพียงแค่ว่าผมอยากจะเริ่มอะไรเล็กๆอย่างการได้มีโอกาสทาน เอ็ม เค ได้มากกว่าหนึ่งมื้อเท่านั้นเอง นะครับก็สิ่งที่ผมอยากจะบอกต่อไปมันก็คือว่าบางครั้งเนี่ยฮะแรงบันดาลใจในการจะเริ่มทำอะไรบางอย่างเนี่ยอาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่มากๆก็ได้ครับแต่มันสามารถที่ทำให้คุณลุกขึ้นมาแล้วก็สร้างการเปลี่ยนแปลงลงมือทำอะไรบางอย่างเนี่ยผมก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับดีกว่า รอแรงบันดาลใจอะไรใหญ่ๆมากๆนะครับความฝันที่มันอยากจะเปลี่ยนโลกความฝันที่มันจะต้องทำให้เราเนี่ยกลายเป็นเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านเนี่ยนะครับ แล้วมันก็โอกาสยากมากๆที่เราจะลุกขึ้นมาแล้วเราจะลงมือทำเพราะว่าพอตั้งเป้าใหญ่มากๆต้องใช้แรงบันดาลใจแรงขับเคลื่อนมากๆเนี่ย บางทีมันก็เลยไม่ได้เริ่มทำสักทีนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่หนึ่งนะครับในการที่คำถามที่ว่า อะไรคือแรงบันดาลใจแรงบันดาลใจสำหรับผมก็ย้ำอีกทีนะฮะอยากกิน เอ็ม เค ให้ได้มากกว่าเดือนละหนึ่งมื้อเท่านั้นเองนะครับ แต่ก็มันก็สามารถที่จะทำให้ผมต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะครับจากการแรงบันดาลใจเล็กๆแบบนี้นะครับส่วนอีกคำถามนึงเนี่ยเป็นคำถามสุดท้ายนะครับที่เขาถามว่าอยากจะฝากอะไรให้กับน้องๆนักศึกษาบ้างคำถามนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งฮะที่ผมรู้สึกว่าผมต้องมีความรับผิดชอบในการตอบคำถามแบบนี้มากๆเพราะว่า มันอาจจะ ติดอยู่ในหัวของน้องๆบางคนแล้วก็เอาไป ไปใช้จริงๆก็ได้นะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมให้เป็น key takeaway หรือว่าเป็นบทสรุปสำหรับการบรรยายของผมเนี่ยก็คือ ผมคิดว่าการตั้งเป้าหมายในการจะมุ่งสู่ความสำเร็จเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยครับ ผมไม่อยากให้ทุกๆคนเนี่ยเฝ้ามองแต่ยอดเขาที่ตัวเองกำลังจะปีนป่ายขึ้นไปให้ถึง แล้วบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะใช้วิธีที่มันไม่เหมาะไม่สมนะครับอย่างเช่นการเหยียบคนอื่นขึ้นไปนะครับหรือว่าหยิบได้ก็หยิบฉวยได้ก็ฉวยทุกครั้งที่มันมีโอกาส การเดินทางของเราทุกคนนะฮะตั้งแต่เราอยู่บนพื้นดินที่เราได้แต่แหงนมองคนอื่นที่เขาประสบความสำเร็จอยู่บนยอดเขานะครับอยู่บนที่สูงๆแล้วเนี่ยเราก็บอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งฉันจะต้องขึ้นไปอยู่บนที่ตรงนั้นให้ได้บ้างแล้วเราก็เริ่มที่จะวิ่งนะครับเพื่อให้ไปถึงที่ตรงนั้นให้เร็วที่สุดเนี่ย สิ่งที่เราอาจจะลืมไปครับก็คือระหว่างทางรอบทางของเราครับจริงๆแล้วมันมีคนอื่นอีกมากมายเลยครับ ที่เขาไม่ได้มีโอกาสแบบเรา มันมีคนอีกจำนวนมากเลยครับที่เขาอยู่ในพื้นที่ห่างไกล ที่เขาไม่ได้มีโอกาสมานั่งอยู่ในห้องเรียนนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ฟังคุณครูได้ฟังคนทำธุรกิจมาพูดสร้างแรงบันดาลใจบางคนเนี่ยแค่รองเท้าจะใส่ไปโรงเรียนยังไม่มี พรุ่งนี้จะเอาอะไรกินยังไม่รู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างทางเนี่ยที่เราจะต้องวิ่งขึ้นไปเพื่อปีนป่ายไปถึงจุดมุ่งหมายที่อยู่ยอดเขาที่เรามองเอาไว้เนี่ย สิ่งที่เราควรจะมีด้วยก็คือการมองไปถึง บุคคลข้างๆที่อยู่ในสังคมด้วย คนที่เขาไม่สามารถจะเข้าถึงโอกาสได้ คนที่เขาอยู่ในมุมมืดของสังคม ที่อยากจะมีโอกาสเหลือเกินแต่มันก็ไม่มีวันนั้นมาถึงเขาสักที มันจะเป็นสิ่งที่ดีกว่ามากๆนะครับถ้าเราปีนป่ายไปสู่ยอดเขาของเราแต่ในขณะเดียวกันทางซ้ายทางขวาเราก็ช่วยครับแบ่งปันให้กับสังคมไปด้วยเพราะว่าสุดท้ายแล้วครับผมเชื่อว่าการช่วยคนอื่นไปด้วยในขณะที่เราเองก็พยายามที่จะวิ่งขึ้นสู่ยอดเขาของเราไปด้วยเนี่ยมันจะช่วยเติมเต็มความรู้สึกที่ดีให้เราระหว่างทางมากกว่าแทนที่จะเหยียบย่ำเหยียบหัวคนอื่นหรือพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะไปสู่จุดจุดเดียวนั่นก็คือความสำเร็จของเรา บางครั้งครับความสำเร็จมันอาจจะเกิดขึ้นระหว่างทางการได้ช่วยคนอื่นและตัวเราเองก็ได้รับความรู้สึกดีๆสิ่งดีๆตอบแทนไปด้วยสุดท้ายแล้วครับ ยอดเขานั้น เมื่อเราขึ้นไปถึงเราอาจจะพบว่าจริงๆมันก็เท่านั้นแหละ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สวยงามที่สุดในชีวิต มันอาจจะเป็นการเดินทาง สิ่งรอบข้างที่เราได้พบเจอระหว่างทางต่างหาก และเมื่อวันที่เราไปถึงยอดเขานะครับพอมองกลับมาเนี่ยมันมีคนที่เราได้เคยมีปฏิสัมพันธ์ได้เคยช่วยเหลือหรือเขาก็เคยได้ช่วยเหลือเรามาตลอดทาง อันนั้นน่าจะเป็นการเติมเต็มชีวิต ที่ดีกว่าการที่จะมองความสำเร็จในเชิงธุรกิจเพียงอย่างเดียวเพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับ ผมเชื่อว่า เงินเองมีความสำคัญก็จริงนะครับแต่ผมคิดว่าความสำคัญที่มากที่สุด คือความเป็นมนุษย์ต่างหาก และความเป็นมนุษย์นั่นก็คือการได้มีโอกาสช่วยเหลือแบ่งปันเมตตากรุณาแล้วก็ได้ช่วยเหลือคนอื่นที่เขาไม่ได้มีโอกาสแบบเรา แล้วก็ได้เรียนรู้ไปด้วยกันจับมือไปด้วยกันทำให้สังคมนี้มันดีขึ้นไป เรื่อยๆขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วมาพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โทมัส พิเชยนหงษ์ภักดี